โอเคนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ Minecraft Pocket Edition นะครับ เราอยู่ใน Minecraft Pocket Edition อยู่ในเวอร์ชัน0.3.0 นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ตามที่ผมบอกจาก part ที่แล้วไปนะครับ ว่าผมจะมาสร้างไอ้นี่ map จะเรียกยังไงดีเดี๋ยวคิดปะ ใช่บททดสอบนัก caster นะครับ โอเค
In the tell you
โดยการขีด ระวังไม่ไร้ขีดจำกัดกับไร้ขีดจำกัดได้ดีกว่าไม่มีไร้ขีดจำกัดกว่านะครับ ก็รหัสเป็นอะไรดี60เดี๋ยวมาครับ99โอเคครับ99047โอเค เปลี่ยนชื่อเป็น เดี๋ยว บททดสอบ นักแคส เกม นักแคสเกมหรือนัก caster นะครับ โอเคครับ สร้าง map ชีวิตรอดหรือสร้างสรรค์ สร้างสรรค์เถอะ โอเค ก็เข้าครับกำลังสร้าง map กำลังสร้างภูมิประเทศนะฮะ ก็ texture pack ตัวนี้นะครับ เป็น texture pack ของเขานะครับ ก็ผมเล่นไอ้นี่ Minecraft แบบมันแปลภาษาไทยมานะครับ ไม่นั่น texture pack อะไร
ทำไมคนที่รัก
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นทีละอย่างทีละอย่างนะ
ต้องจากกันทำไมเป็นอย่างนั้นทั้งที่เคย
ช่างจ้าจากวะ
มีแค่เธอก็หวั่นไหว
ก็ถ้ามีคำหยาบออกไปนะครับ คลิปไหนหรือคลิปนี้คลิปไหนครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ
ดวงใจมันตอบผมว่าพบศาสนาฉันไม่ตามหาว่าฉัน
ก็ ผมไม่ได้ใส่ intro หรือ ก็ ไม่เป็นไรฮะก็คือกำลังหาแอป
ได้
ตัดต่อวิดีโอ
ยอมลองทดลองดู
ไม่ต้องใช้ตังค์ซื้ออะ
จะรู้ว่าคืออะไร
เดี๋ยวนี้ก็จะจนอยู่
ไม่ยกมือหยุดการนานๆสัก5 นาทีแล้วไม่ต้องหลับ
มันช้าจน
เลยสักวี
อะไรนะ โอเคครับมาต่อเลยฮะเดี๋ยว
จะป้อนอะไรวะตอนนี้
เดี๋ยวจะแพ็กนี่พังมือ หรือใช้หินฮะ เดี๋ยวฮะเดี๋ยว การก่อสร้างของเราต้องไปอย่างจริงๆฮะ โอเค เดี๋ยว พร้อมกัน เพราะเวลาเราเกิดมา จะมาเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาก่อน มันอาจจะไม่สวยนะ แต่เราต้องไปหาไอ้นี่ วิธีลงแมปมาฮะ ผมจะไปหามา โอเค บางครั้งผมน่าจะรู้อยู่นะ เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวดูให้ โอเค อย่างเงี้ยเราต้องเปิดอย่างเงี้ยไม่งั้นไม่ได้ หรือว่าปิดดีวะ เดี๋ยวลงไปทำข้างล่างก่อน ต้องใส่ลาวาตรงนี้ฮะ แล้วผมก็ทำป้าย โอเค ป้าย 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 อยู่ไหน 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 โอเค เจอแล้วฮะ เดี๋ยวติด ตรงไหนดี ตรงนี้ฮะ ป้าย เขียนว่า บท ทด สอบ นัก แคส เกม ผมจะไม่ตกแต่งอะไรมากมายนะฮะ คือ ตรงนี้ก็เป็นจุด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  ปืบเข้าไป โอเค ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เล่น เดี๋ยว ตรงนี้เราน่าจะเป็นแบบ ปั๊บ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 เข้าให้ เล่น ไอ เล่น ใน M C P E 0.3.
เอ็กคาริบอก คิดไม่นั่นก็ได้โอเค
นั่งทำอะไร
สร้างแมปโอ้ เป็นเกม โอเค เล่น กี่ คน ก็ได้ โอเคไม่ต้องแต่งอะไรมากมายค่ะให้อ่านเอง โอเค จม ตรงนี้เอามาส่งๆเดี๋ยวเขา กฎก็คือ ห้ามทุบบล็อกไหม ได้ กดเลยดิ คิดดิ คิดไอแดงคิดห้ามทุบบล็อกแล้วกัน ตาม ขอ ทุบ บล็อก โอเค ห้ามทุบบล็อกเอ้ยเห็นไหมเนี่ย เห็นปะเดี๋ยวก็เห็นนะ โอเคห้ามทุบบล็อก อะไรดีอะไรดีคิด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 ดิคิดดิคิดดิคิดดิ โอเคคิดออกแล้ว เออช่างมันช่างมัน ลบออก มันต้องสระอูผู้ สร้าง แมป หนอหรือสอเฮ้ยช่างมันผู้สร้างแมป ก็ผมเองนะครับ MCG V โอเค ติดต่อได้ที่ LINE I N G ID ก็คือ 0991479 246 โอเค ID Line นะครับ ก็มีช่องทางติดต่อ โอเค ตรงนี้วางได้ไหม ไม่ได้อีก ก็คือแค่นี้ ติดต่ออีกต่อติดต่อ โอเค แค่นี้ พอลองอพร้อมแล้ว ลงไปเลยพร้อมแล้วลงไป โอเค พร้อมแล้ว <laughs> อะไรไม่มีนะ เดี๋ยว มาร์คจุดไว้ก่อน ไม่รู้ว่าแอคนี้มันอัปเดตไว้ ถ้า mark จุดแล้วก็จะ โอเคนะ ผม mark ไปแล้วฮะ ต่อไปฮะ เราก็จะไปกันเลย ผมจะสร้าง map นะฮะ เส้นทางหน้า caster ก็ของพี่อะไรผมไม่รู้ฮะ ผมไม่ได้เล่นด้วย ก็คือพักนี้ไม่ได้ว่างนะฮะ กะจะโหลดเหมือนกันนะคะ ก็คือไม่อยากจะโหลดเหมือนกัน พอดีความจำเครื่องมันไม่พอเหมือนกัน โอเค รอ map โหลดแป๊บหนึ่งนะอดทนอดทน โอเค โหลดช้าเว้ย ผมจะมาสร้างตรงนี้นะฮะ เส้นทางนะ caster โอเค พอเราฆ่าตัวตายเสร็จแล้วผมจะไม่บอกอะไรมาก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 อยากจะบอกว่า มาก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 สร้างบ้านฮะ ตรงนี้เราจะทำเป็นอะไรดีอะไรดีอะไร โอเค บททดสอบเหรอ บททดสอบเหรอ ให้เขาสร้างบ้านไหม ไม่ดีอะเราสร้างไว้ให้เขาดีกว่า ไม้โอ๊กไม้โอ๊กเอาบ้านหลังติดติดน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ โอเค ต้องไม้นี้ฮะ ไม้นี้อย่างเดียวฮะ เราต้องวางตรงนี้ไว้ก่อน ก็คือบ้านหลังนี้จะไม่เล็กไม่ใหญ่ ไม่มีเวลานะจ๊ะ เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านละ พอดีไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านนะจ๊ะผม นะครับ ต้องทำให้เสร็จใน part นี้ ไม่แน่เดี๋ยวไม่ต่อ part หน้าฮะ โอเคฮะ เฮ้ยเดี๋ยว อือฮึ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 โอเค <laughs> อาจจะไม่สวยนะ อะไรวะ โอเค บ้านเราหลังเล็ก ยังเล็กๆขี้เกียจสร้าง โอเคฮะ อย่างที่สองที่เราต้องทำก็คือ หา ผมจะทำ ไป แน่ ไอ้ทีนี่ มึงจะหาเรื่องกับกูเหรอ ฮะ คุย เออนี่ ใช่โอ้ย โอเค โอเคฮะ ทำให้เสร็จ เดี๋ยวต้องไปละ เดี๋ยวกันบ้านไม่เสร็จอีก เฮ้ยลองแงฮะ ไม่ว่างเลย อือฮึ เจอโอเค โอเคฮะเอาสร้างให้เสร็จ โอเค สวยไหม ไม่น่าจะสวย โอเค บ้านสไตล์ลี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  <laughs> ตรงนี้จะเปิดให้พ่อมดูไง โอเคฮะ บททดสอบของเราไม่มีอะไรมากอะ ปาไป16นาทีแล้วยังไม่ได้ทำอะไรอีก โอเคฮะ ปักทอกฮะ ปักให้ทั่วเกาะฮะ บททดสอบของเราจะมีอะไรเดี๋ยว เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอาลงคลิปแล้วก็ รีวิวกันนะฮะ นี่ ปักให้ทั่วฮะ เดินตามเส้นทาง ตอนนี้คือผมอยากได้100 Subscribe ไวๆฮะ ก็คือ100 Subscribe นะครับ ผมจะ แจกอะไรก็รอลุ้นกันดูนะครับ ไม่แน่นะ ผมจะทำอะไรให้ดี เดี๋ยวเก็บไปคลิปกัน ไม่ต้องแปลกใจทำไมผมปักทับขนาดนี้ กันมอนเกิด มอนเกิดแล้วเดี๋ยวมันจะมายุ่งกับบททดสอบของเรา อยากบู๊ก็ไปบู๊ข้างล่างนะฮะ โทษอ่ะ อีแกะ ได้เห็นแน่มอนอ่ะ ไม่ต้องห่วง โอเค เราสว่างเฉพาะเกาะเรานะฮะ มันหนอมีมาเพิ่ม ดูก็รู้ว่ากูขี้เกียจปัก เดี๋ยวนะ บททดสอบของเรานี่จะเป็น Survival เล่นยังไง โอเค แนะนำนะครับ Survival ของผมนะครับ โอเค เช้าพอดี บททดสอบของเราอย่างแรกน่าจะเป็นอะไรของเขา เดี๋ยวต้องไปดูก่อน ต้องไปหามาดูว่าเราจะให้ทำอะไรกันนะจ๊ะ ก็รอติดตาม part หน้าฮะ ก็เราจะมาสร้างกันพร้อมๆกันเลยนะฮะ โอเคฮะ ก็สำหรับ part นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่ชอบ part นี้ คลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อไป ถ้าจะดีมากๆก็กดแชร์นะฮะ ไม่แน่นะฮะ ถ้าภายภาคหน้า 0.14 ออกมาแล้ว ถ้ามันมี mod นะ mod ให้ลงไงจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะหา mod มาเล่นนะคะ เป็นโปรเจกต์อันแรกของผมนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใน part หน้าฮะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วเจอกัน ครับ สวัสดีครับ